Golf Star โดย Idemitsu สุดยอดน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้ขอต้อนรับนักกอล์ฟเยาวชนที่เคยไปแข่งขันที่ประเทศมาเลเซียมาแล้วแล้วทำผลงานได้ดี นั่นก็คือน้องโอริวชลธีชาญจิตวิทยาสุธีสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ด้วยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ คุณแม่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อกัลยาพรตุ้มทองค่ะก็เป็น
ก็เลย
ผู้พนักงานบริษัทนำเข้าเคมีภัณฑ์จากต่างประเทศมาขายในประเทศไทยค่ะ
อืมเออ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชลธี ชาญจิตวิทยาสุธี ชื่อเล่นชื่อโอริว อายุ 11 ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนกสินทรเซนต์ปีเตอร์ ชั้นเกรด 5 ครับ
จัดเก็บไฟ
โรงเรียนอินเตอร์นี่กสินธรใช่ไหมคุณแม่
English Program
English โปรแกรมค่ะ
ก็ถือว่าอินเตอร์นะ English Program เลย
อืม
ค่ะ
แล้วเราจะสัมภาษณ์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษกันดีครับ
ไทยดีกว่า
ไทยดีกว่าครับ
ได้เดี๋ยว ทำไมถึงชอบกอล์ฟ
เพราะว่าคุณพ่อพาไปทดลองตีครับ แล้ว ตอนนั้นตีแล้วชอบครับ คุณพ่อเลย
คุณพ่อเล่นกอล์ฟป่ะ
ไม่ได้เล่นครับ แต่คุณลุงเป็นคนชวนครับ
อ๋อคุณลุงเป็นคน
อ๋อ
ครับ
ชวนน่ะ
ก็เลยไปเข้าสนามไดร์ฟ
ใช่ครับ
แล้วไปหาโปรเลยไหม
ก็ไปหาโปรเลยครับ
ตอนนี้มีโปรอะไรจับ
โปรเบียร์เผชิญยุทธโยธากาลีครับ
โปรเบียร์
นี่ถือว่าเล่นกอล์ฟ
ใช่ค่ะ
ชื่อน่าดื่มมาก
ช้า ถือว่าเล่นกอล์ฟช้าแต่เก่งเร็วอีกคนหนึ่งนะ
<laughs>
เออ
เพราะตอนนี้อายุ11กว่าๆใช่ไหมฮะ
11
11 ปี 3 เดือนค่ะ
เล่นกอล์ฟ 9 ขวบ
แต่เล่น
ค่ะ
2 ปีมันจะมาได้ถ้วยได้ยังไง
2 ปี
เราหัดกอล์ฟ2 ปียังป๊อกแป๊กเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เนี่ย ไปแข่งขันมาเลเซียนจูเนียร์กอล์ฟทัวร์
เฮ้ย
ได้ที่11จากทั้งหมด33คน
ไปแข่งอินเตอร์เนี่ย
ไปมาเลเซียแล้วว่ามีนักกอล์ฟตั้งจากหลายประเทศ แล้วไปแข่งคราวนี้ ได้โฮอินวัน
ครับ
หลุมพา332หลาตีเหล็กอะไรลูก
ตีเหล็ก8ครับ
132หลา
ครับ
ตีเหล็ก 8 เฮ้ย
ถือ ได้ระยะมากนะผมบอกก่อน
ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
เออ
เดี๋ยวผมย้อนกลับมาก่อน มาที่คุณแม่มันเรื่องราวมาเป็นยังไงตอน9 ขวบเนี่ยเมื่อกี้เห็นหลานเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆแต่มันเกิดอะไรขึ้นว่า ไปเล่นกอล์ฟได้ไง
ก็เกิดจากช่วงโควิดค่ะเราไม่ได้เล่นกีฬาอย่างอื่นเลยทีนี้คุณลุงฝั่งตรงข้ามบ้านนะคะก็มาชวนว่าเฮ้ยไม่ได้ออกกำลังกายเลยไปออกกำลังกายกับลุงไหม
คือไม่ใช่ญาติพี่น้องด้วย
ไม่ค่ะตรงข้ามบ้านกันค่ะ
ไม่รู้จักกัน
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็ ชวนไปสนามไดร์ฟแล้วก็ไปเจอโปรแล้วก็พอโปรชวนไปทดลองเรียนทดลองตีก็ชอบเลยอะค่ะ
อ๋อเขาชวนไปแล้วเขาไปเลยรู้จักคุณลุงดี
<laughs>
ตอนแรกก็ไม่ไปครับ แต่ พ่ ผมก็ถามพ่อว่าป๊าป๊าจะพาไปไหนครับป๊าป๊าบอกไปทำธุระแล้วก็ไปสนามไดร์ครับ
<laughs> พี่อย่างว่าไง9 ขวบมันต้องมีลูกล่อลูกชนไง
อืม
เพราะกอล์ฟก็ยังไม่รู้มันคืออะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วคุณลุงชวนไปก็เลยเอาขึ้นรถกันไปเลยแล้วเป็นไงเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
ชอบเลยไหม
ชอบเลยครับ
ตีถูกลูกเหรอ
ไม่โดนครับ
ไม่โดนแล้วชอบ
ชอบครับ
แล้วกี่ถาดถึงตีโดนลูก
ประมาณ3 ถาดกว่าจะโดนครับ
ทุกกว่าจะโดนซ้ำเขาเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น นะ
ครับ
อืม
คือเขาไปถึงเขาส่อแววเลยว่าเขาชอบคือเรายังไม่คงไม่ได้คิดว่าเขาจะเก่งรับถ้วยเลยตอนนั้น
ค่ะ เหมือนกับตั้งใจมากกว่ากีฬาชนิดอื่นที่เขาเล่น
ครับ
เอาอุปกรณ์จากไหนมาตี
ยืมโปร
มายืมโปรก่อน
เขาครับ
ค่ะ
เออ
โปรก็มีคงสอนคงมีไม้เด็กๆเด็กหลายอันนะ
พอชอบแล้วคุณพ่อก็เลยซื้อให้ชุดเด็ก
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ยังใช้ชุดเด็กอยู่ป่ะ
ผมก็ เริ่ม ก็เปลี่ยนมาเป็น
เปลี่ยน ชุดผู้ใหญ่อะค่ะ
ชุดผู้ใหญ่ครับ
อืมเป็นชุดผู้ใหญ่แล้วนะ
ยังเป็นชุดของ
มันไม่หนักเกินไปเหรอ
lady ผู้หญิงอยู่
อ๋อเป็นชุดของ lady ผู้
อืม
กำลังจะถามพอดีเลยมันจะเป่านิดนึงสั้นนิดนึงพอดีพอดีอ่ะชุด lady มันจะได้คอนไม้ได้
หญิง อืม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  เออ
แล้วเราเนี่ยไป แข่งเมื่อไหร่อย่าลืมว่าตอนนี้11 ขวบนะครับ นี่คุณพูดถึงเมื่อแค่2 ปีที่แล้ว หัดนานไหมกว่าจะไปแข่งคุณแม่
4 เดือนค่ะแล้วก็เริ่มแข่งเลยค่ะ
4 เดือน
สี่เดือน สี่เดือนถือว่าโอเคอะ
คือพูดง่ายๆอยาก ไปลุยกับเขาละโปรก็คงบอกเอาไปเลยเลย
อืม
อยากไปแข่งไหมตอนนั้น
อยากครับ
แล้วไปเจอเห็นมาเด็กๆเต็มเลยท่าทางจะสนุกนะ
ครับ
มีเพื่อนเยอะไหมในสนามกอล์ฟ
เยอะครับ
สำคัญที่สุดเลยกีฬาเนี้ยมันเป็นกีฬาที่มีเพื่อนเยอะไง
ใช่
และเป็นไงผลการแข่งขัน ครั้งแรก
สกอร์ไม่ดีครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าได้อันดับ3มาได้ไงครับ
ก็มันแข่งกัน 4 คนนะเปล่า
<laughs>
<laughs>
<laughs> ได้อันดับ3ก็สนุกสนานนะ
และแข่งอะไรฮะได้อันดับสาม
ใช่
ดีครับ
TKG ค่ะขอโทษที
ที่ไหน
ที่โรยัลฮิล
Royal Hill
ที่รอยัลฮิลที่นครนายก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สนามยากอ่ะ
โอ้ยสนามไม่ง่ายนะ
ครับ
สนามภูเขา
ที่3ก็ต้องได้ถ้วยดิ
เออ
ครับ
แล้วคราวไหนแข่งแล้วสกอร์ดีที่สุด
แล้วเป็น
แข่งที่ยูนิแลนด์รายการแกดไทยแลนด์ครับ
เหรอ
ครับ
แกดไทยแลนด์
สกอร์เท่าไหร่ครับ
74ครับบวก2
บวกสองเท่านั้นเองตี
มันแข่งกันกี่หลุม
ทีไหน
18หลุมค่ะ
18 หลุม
ทีไหนทีแดงของผู้หญิง
ของ
ของเด็ก
ตีหมุดเหลืองครับของ
หมุดเหลืองซีเนียร์อะไรพวกแต่พูดตรงติดเกิน2นี่เก่งนะ
หมดเหลือง ใช่ไง
พี่เคยตีเกิน2ไหม
เฮ้ยผมตี under
เดินไหน <laughs> เกิน2นี่เก่งมากเลยครับโหนี่จำแม่นเลยใช่ไหมสนามไหนวันไหนด้วย
เอออนาคตอยากจะเป็นอะไรอยาก อยากไปทางไหนอยากติดทีมชาติอยาก turn pro
อยากติดตัวใน PGA ครับ แบบระดับโลกครับ
<laughs> ไม่ง่ายนะ
เฮ้ย
รู้ใช่ไหมไม่ง่ายนะ PGA อ่ะ
ไม่ง่ายนะเอาจริงนะผมเลยบอกหลายๆครั้งเรามาเนี่ย11 ปี แค่พูดแค่นี้อึ้งนะ
เออชอบใคร
ชอบไทเกอร์วูดครับ
ชอบไทเกอร์วูดเออ
รุ่นนี้ยังทันไทเกอร์วูดอยู่เหรอ
เคยดูไทเกอร์วูดแข่งเหรอ
เคยครับแต่ไม่เคยเห็นตัวจริงครับเคยเห็นแต่ในทีวี
เคยเหรอ
อื
ครับ
เออตัวจริงเข้ามาเมืองไทยบ่อยหลายหนแล้ว
มอืมอืม
ครับ
นะครับ แล้วนักกอล์ฟรุ่นหลังๆนี่ชอบใคร
หลัง
นอกจากไทเกอร์แล้วเนี่ย
นอกจากไทเกอร์ชอบใคร
ชอบ ดัสตินจอห์นสันครับ
ดัสตินจอห์นสันเดี๋ยวนี้หนีไปเล่นลิฟต์แล้ว
โอ้โหนี่ แล้วทำไมถึงชอบดัสตินจอห์นสัน
อืม
เพราะว่าผมเคยเห็นเขาที่ลิฟต์กอล์ฟครับแล้ว
อ๋อ ที่มาแข่งที่สโตนฮิล
ประทับใจ ใช่ค่ะ
ครับ
เอาไปดูด้วยเหรอ
ไปดูค่ะ
ไปครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ตอนนี้11 ปีแล้วเคยไปแข่งด้วยมุ่งมั่นแบบว่า อยากไปซ้อมดูเราดูจากไกลๆเนี่ย การที่เป็นพ่อแม่เขามุ่งมั่นในกีฬานี้ขนาดไหนครับ
ก็อยากไปซ้อมทุกวันค่ะแล้วก็ บางวันสมมุติว่าเขาเหนื่อยกลับมาเขาก็บอก ป๊าป๊าวันนี้ไปสนามกอล์ฟกันนะแม่วันนี้พาไปส่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันใช่ไหมใช่ไหมสนุกใช่ไหม
ครับ
แต่บางทีเราต้องเด็กๆจะเป็นอย่างเงี้ย เลิกเรียนกี่โมงถึงได้ไปซ้อมอะครับ
เลิกเรียน4 โมงครับ
โอ้โหเลิกเรียนช้าไปหน่อยนะ
อืม ใช่
ค่ะ
กว่าไปถึงสนามช้าไปหน่อยนะเสาร์อาทิตย์นี่ไปซ้อมที่สนามไหนเออ
มีสองสนามค่ะก็มีไปมอเกษตรกำแพงแสน แล้วก็บางครั้งก็ไปไดนาสตี้ค่ะ
นะ
วงสวิงสวยนะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเราขึ้นวงสวิงของเขาเนี่ย
เออ เพราะว่าเรา
อืม
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วเขาให้เล่นฟรีป่ะ
<laughs>
เขาไม่ได้ให้เล่นฟรี
ทำไมอ่ะคุณประสิทธิ์ ภักดีพานิชพงศ์เจ้าของสนามไดนาสตี้ เอ้าฝากเด็กๆด้วยนะครับ โอเค
ต้องเก่งกว่านี้ต้องเก่งกว่านี้
ต้องเก่งกว่านี้นะ
เดี๋ยวมีคนมาเลย
อืม
นะถามก่อนสิเราซ้อมแล้วอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ลุงจักรไม่ก็ถามหัวไม่หนึ่งตีกี่หลา11 ขวบเนี่ย
แครี่190 ถึง 200ครับ
โหไกลนะก็กลิ้งไปอีกตีชาวบ้าน210 220 ได้
200 ขึ้นก็แล้วกัน
200ขึ้น
อืม
11 ขวบ ถือตีไกล
อืม
อืม
ตีไกลกว่าเพื่อนไหมหมายว่าเพื่อนๆอายุเท่าๆกันเนี่ยหรือว่าเขาไกลกว่าเรา
ตีไกลกว่าครับ
ตีไกลกว่า
อืม แล้วลูกไหนดีที่สุดช็อตไหน
ช็อตไดมากกว่าครับ
ชอบสิมันตีไกลกว่าคนอื่นชอบเลย
ช็อตไหนเอาอีกแล้ว เออแล้วพัดล่ะ
พัดก็พอได้ครับ
อืม
พอได้ไปซ้อมเยอะ
ไม่ได้นะต้องไปซ้อมพัตต์เยอะๆจะชนะเขานี่เห็นไหมเวลาเขาแข่งกันเนี่ยมันชนะกันบนกรีน
ๆควร
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ดูลายเองป่ะ
ดูแลเองด้วยครับ
เด็กสมัยนี้ดูลายเองหมดอะ ไปซ้อมพัตต์เยอะๆระเบิดทรายซ้อมชิปและ pitch ลูกสั้นเยอะๆซ้อมเยอะไหมลูกสั้นถามก่อน
ซ้อมเยอะครับซ้อมทุกวันเลยครับลูกสั้น
ฮะซ้อมแล้วซ้อมตรงไหนเลิกเรียนมา4 โมง
ซ้อมในห้องซิมครับมีห้องซิมเอาไว้ซ้อมครับ
เฮ้ยห้องซิมนี่มัน
อ๋อที่บ้านน่ะเหรอ
ที่สนามครับ
ที่สนาม
ที่สนาม
สนามไดร์ค่ะ
โอ้สนาม drive อะไรครับมีห้องซิมด้วยนะเราจะได้
อ๋อ
345S Diving
ครับครับ
Club ค่ะ
อื
เออวันหลังจะได้ไปได้บ้าง
ม
คือผู้ปกครองสนามเนี้ยค่ะรวมทั้งคุณแม่ด้วยเนี่ยค่ะรวมทุนกัน
ครับ
ทำสนาม ห้องซิมเนี่ยค่ะให้เด็กๆเพื่อให้เด็กเนี่ยไปซ้อม
เออ
อ๋อ
อยู่ในนั้นค่ะ
โอ้ดีมากเลย community นะ
อืม
เออว่างๆจะแวะไปเยี่ยมนะครับ
จัดแบบนี้
ได้ค่ะ
เพราะบ้านผมอยู่ย่านนั้น
ยินดีค่ะ
แล้วเขามีสถานที่ให้เราจัด
มีห้องให้ค่ะ
ห้องเครื่องอะไรต่างๆเยี่ยมมากเลยครับต้องขอบคุณ
ใช่ค่ะ
Driving Range ต่างๆเนี่ยนะครับที่สนับสนุนเนี่ยนะครับได้ราคาพิเศษไหมเวลาไปเราไปซ้อมเนี่ย
อืม
ได้ค่ะบางทีสนามสนับสนุนอย่างเช่นถ้าเราไปแข่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สนับสนุนที่เป็นลูกไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมขอบคุณยัง
ขอบคุณสนาม
สนามไหนขอบคุณยัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณสนามเอสกอล์ฟ345 Diving Club ครับ
โอ้โหสุดยอดน่ารักมาก
เนี่ยยังไม่มีอะไรติดหน้าอกเลยนะ เดี๋ยวเก่งๆเนี่ยจะมีติดเต็มไปหมดเลย
<laughs>
เดี๋ยวเขาจะมาขอติดด้วย
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นอีกนักกอล์ฟอีกคนหนึ่งนะครับ ที่มาจากทางด้านนนทบุรี
นนทบุรีค่ะ
นะครับแล้วแข่งขันในกรุงเทพเยอะแล้วก็สะสมคะแนนไปแข่งที่มาเลเซียได้ด้วย
อืม
เล่นกอล์ฟมาไม่นาน
ใช่
2 ปีเศษเก่งได้ยังไงต้องถือว่าต้องมีพรสวรรค์
อืม ครับ
นะครับ
ก็ต้องซ้อมเยอะๆนะครับ
อ่ะ
น้องชลธี
ชลที
ชลธี บอกแฟนๆหน่อย
บอกแฟนๆหน่อยกล้องเห็นอยู่นั้นเนี่ย
จะเชียร์ยังไงบ้าง
นี่นะมี โรงเรียนครูบาอาจารย์แฟนคลับคนที่ Driving Range ดูเราอยู่ พูดซิว่าจะ ให้ตามเชียร์เรายังไง
ตามเชตตามทาง Facebook ครับแล้วก็ ทาง
อินสตาแกรมมีไหม
Instagram ก็
มีครับ <laughs> ได้ค่ะ
มีนะคุณแม่เดี๋ยวขึ้นให้นะครับขอรายละเอียดไว้
ได้ฝากติดตามน้องแล้วก็ให้กำลังใจน้องด้วยค่ะ
ครับ
อืม
โอเค
อืม ได้
วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาคุยกับเรา
ค่ะ
รายการ Club House ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ครับ
รับที่ให้เกียรติวงสวิงสวยนะชอบเอางี้ดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ครับ